สารพัดเพื่อน คนนี้แม่วัยรุ่นสาวแรกรุ่นวัยแรกแย้ม
ถูก
คนสวยอ้อนช่อนแฉม
ถูก
ถึงทรงสอแม่ต้อไง แม่ต้อคือแม่แห่งยุคค่ะ
ยุคสองพันยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ
ยี่สิบสี่
ถูกค่ะ
เริ่มเลยเมาส์ใครดี
ที่จะอยากจะเมาส์มากๆก็คือเอลี่ค่ะ
ว้ายลูกตัวเองยังไงมันเป็นยังไง
ยังไงก็ต้องเมาส์เอลี่
ผัวเยอะจังทำไมผัวเยอะจริง
จะบอกว่าเดือนนี้หรือสัปดาห์นี้ดีคะ
เออสัปดาห์นี้
กี่คนแล้ว ล่าสุดไปภูเก็ตไม่รู้ว่าไปกับเพื่อนหรือไปกับคู่
ว้าย
สามคนแล้วค่ะที่เห็นเห็นนะคะ
หมายถึงว่าไม่นับที่ไปภูเก็ตนะ
ถูก
ที่ขึ้นเวียนบ้านเนี่ยเท่าไหร่นะ
สามแล้วค่ะ
แม่ เราแซ่บแม้แต่ละคน
ได้ไหม โอ้ทุกคนแซ่บมากแล้วแม่ต้อตอนเนี้ย คืออะไรคะเห็นไม่ได้ค่ะ น่ารักไปหมด
<laughs> ที่ หรอ
ไม่อยากจะเมาส์ว่าเอลี่เธอเธออย่านะ story เธออย่าลงนะ อย่าให้เห็นนะคะ มันติดไปแล้วอะค่ะ
ปึ้ง
คือเวลาไลฟ์มันติดใช่ไหมก็ไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เออ
เธอเข้ามาดูค่ะ ว้าย
<laughs> อ๋อ
ตาย
คือลงมาติ้งแม่เหรอ
ไม่ใช่ ฉันก็แค่ลงลงแล้วก็เดี๋ยวมันก็ไป story อะ
แต่ว่าคนเขาแคปกันหมดแล้วแม่ว่าเนี่ยคือแบบ
<laughs>
เอลลี่พาผู้ชายเข้าบ้านเข้าบ้านมีใครบ้างพันแม่เรื่องหลุดเพราะแม่ไงทำไงได้แม่ชอบอย่างนี้แหละชาวเน็ตชอบ
ถูก อืมชาวเน็ตก็ต้องชอบ
<laughs>
ถ้าแม่ต้อชอบ ถูกไหมเดี๋ยวจะเมาส์ข้างบ้าน ไม่ใช่ว่าแม่ต้อจะเป็นคนที่ชอบแบบปิดจุนจ้านเรื่องอะไรนะคะ
คือเราไม่ได้เป็นคนสารแหน
อืม เรื่องมันเข้ามาหาเอง
เราอะคิดว่าเราไม่สารแหนแต่ชาวประชาชนเขาคิดว่าแม่ต้อรู้หมดแปลว่าประชาชนเขาคิดว่าแม่ต้อ
ถูก เสือกไหมคะ เฮ้ยแม่ต้อแบบไม่ใช่
<laughs>
ฉันไม่ใช่เป็นคนที่ขี้เสือก
แต่ว่าเราอยู่บ้านเนี่ยเรารู้หมด
รู้แล้วก็แบบ
ยังไงแม่หมู่บ้านดารามาเป็นยังไง
หมู่บ้านดารานี่คือตรงจุดนั้นน่ะจุดที่เราอยู่น่ะ
เออ
คือแปลกแล้วค่ะ
เออ
ล่าสุดแม่ต้อคือเดินไปเอาเงินน่ะให้ค่าไอศครีมเขา เขามาขายไอศครีมแม่ต้อ
เออ เออ
แล้วนี้แม่ต้อ
ไอติมแบบไหนไอติมรถเข็นอะไรเงี้ยเหรอหรืออะไร
ไม่ไอศครีมแบบเป็นกล่องอะค่ะ แล้วเขานี้เขาซื้อมาเยอะเขาก็เลยคุณแม่เอาไหมคุณแม่ทีนี้แม่ต้อค้างเงินเขาไว้อยู่สักประมาณอาทิตย์นึงคือ
เออ แม่เป็นหนี้หรือเปล่าเนี่ย แม่ติดหนี้คนแล้วลูกต้องตามเช็คตามล้างหรือเปล่าเหมือนที่เขาดราม่ากันเนี่ย
ถูกแล้วแม่ต้อก็เอ๊ะเขาเดินมาทำไมเนาะด้อมๆมองๆอ๋อเราติดเงินเขา
อ๋อ
ก็
คือ
คือไม่ไปกดสักที
<laughs> แล้วทำไมแม่ลืมแม่ต้องแม่เราเป็นดาราแล้วเราจะไม่มันเรื่องนี้เรื่องสิ่งนี้มันไม่ได้นะ
คือนึกออกไหมคะตั้งแต่เป็นอินฟูเนี่ยแม่ต้อจะไม่กดเงินแบบนิดหน่อยอ่ะคือแบงค์เทาออกมาเลยอ่ะ
ว้ายรวย
แล้วเขาไม่มีทอนค่ะแล้วทีนี้แม่ต้อก็เลยบอกว่าค้างไว้ก่อนได้ไหมคะแม่ค้า ได้อีกค่ะ
โคตรเลิศนี่ล่ะ
เลิศไหมเนี่
นี่ล่ะ
ยคือแบบไปตรงไหนก็ไปเป็นหนี้เขาไปกินแล้ว
<laughs>
นี่มาเล่าให้เอลี่ฟังบอกอย่านะเธออย่านะเธอไปใช้หนี้เขาเลยนะบอก
เป็นดราม่าได้นะเยต้อไฮโซใน TikTok แต่ว่าหลังบ้านเนี่ยก็คือเป็นหนี้คน
ก็เขาไม่เขาไม่มีทอนคุณแม่ค่ะ
ทุกที่ แม่รู้จักนวัตกรรมที่เขาเรียกว่าสแกนไหม
เขาคือไม่ใช่ ไว้ต้อไม่ชอบเอาโทรศัพท์ออกไปนึกออกไหมคะ
ไม่ใช่เป็นคนที่ติดอะไรใครแต่แค่เรารู้ว่าเราไม่เอาโทรศัพท์ไป
คือมันมีจริงๆนะคะลูกวันนั้นอยู่วันนึงไปซื้ออะไรก็ไม่รู้แล้วเงินก็คือมีห้าสิบบาทแล้วซื้อหมดแล้วแล้วนี่โทรศัพท์ก็ลืมค่ะ
เออ อีก
แล้วหน้าอันเนี้ยอยากกิน
แต่ ราดหน้าและอร่อยเออ
อืม อุ๊ยตังค์ไม่พอตังค์ในกระเป๋าไม่พอไม่เป็นไรพี่เอาไปก่อนเลยสามวันค่ะ
แม่ตั้งใจใช่ไหม แม่ฟังนะคนที่เขาขายราดหน้าเขาได้วันหลังจากนั้นน่ะเขามาร้องเรียนเขาบอกว่าคนที่กินราดหน้ากินเส้นไหม้ตลอดเพราะว่าแม่ค้าไม่มีสมาธิเขามองว่าเมื่อไหร่ยายต้อจะมาใช้นี่นะจนว้ายเส้นไหม้คนก็ต้องกินเส้นไหม้แบบนั้นเพราะแม่
สามวันไปจ้ะ แล้วเอลี่มันด่าค่ะ
เออ
มันบอกว่าเธอเอาเงินไปใช้หนี้เขาหรือยังเออฉันลืม
นี่แหละเซเลบเข้าใจป่ะแม่กินของฟรีเซเลบต้องกินของฟรีแล้วมันจริงหรือเปล่าที่ลูกหลานอ่ะไม่พาไปเที่ยวแล้วเพราะว่าเราอ่ะมันเป็นภาระลูกหลาน
โอ้ ล่าสุด
ยังไง
อาร์ ซี เอ แม่ต้ออยากไป
จ้ะ
เพิ่งกลับจากต่างจังหวัดเอลี่มันบอกว่าไม่ต้องไปหรอกทำไมอะไม่ต้องไปอะลูกหมวยบอกว่าโอ๊ยก็ให้เขาไปสิกะทิก็บอกว่าให้เขาไปสิบอกทำไมไม่ให้เขาไป
ให้เขาใจจอยหน่อยอย่างเงี้ย
อืม โอ๊ยมันเป็นภาระเนี่ย
ภาระในเชิงไหนแบบว่าแม่ต้องหามเดี๋ยวต้องแบบ
ง่ายไหนจะกินไหนจะแบบเออจะกลับแล้วอะไรแล้วเธอเรียกรถให้ฉันหน่อยอะไรเงี้ยเขาคงคิดอย่างนี้เนาะแม่ต้อก็เลยแบบอืมไม่ไปก็ได้แต่ความที่ไม่ไปนั่งรถเขาไปค่ะนั่งไป
<laughs>
สาดน้ำกับเขา
เออเออเออ
เออไปจอยๆกับเขาแต่ไม่ได้เข้างาน
เออ
ล่าสุด อาร์ ซี เอ และล่าสุดเลยนะคะที่ไหนนะ ทูอะไรนะ
เอสทูโอ
เอสทูโอ อยากไปเอลี่บอกว่าไม่ต้องไปคนเยอะกูความรู้สึกในตอนนั้นนะคะคือฉันเปิด story เธอดูตลอดเลยค่ะเอลี่ไม่ให้กูไปนะมึง
เออแม่อยากรู้สึกไง เออ คือเป็นยังไงแม่เห็นภาพนั้นเป็นยังไงบ้าง
มันสุดๆเนาะคือน้องบิ๊กขึ้นคอนเสิร์ตใช่ไหม
เออ
เราก็อยากไปจอยแต่เห็นแล้วทุกคนเมาแบบแบบสติคือแม่ต้อตอนนั้นน่าจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนเลยก็เลยนึกสภาพดูว่ามันสนุกจริงๆ
<laughs> แม่เป็นอย่างนั้นเหรอเวลาแม่เมาแม่เป็นอย่างนั้นเหรอ
ถูกค่ะ
หนูว่าอยู่กับไอ้ตูนมาตั้งแต่ day one เลยตั้งแต่วันที่มันยังเป็นนางเด๋อนางด่านอนกองขยะอะไรอย่างเงี้ยมันได้จากใครมา
อืม อืม คือมันได้ เนาะ มันได้จากแม่เนาะแม่ต้อเคยมีประวัตินะ
<laughs> ประวัติความเมาของแม่ต้อมันขนาดไหนหนูอยากรู้มาก
กลับคาร้านอาหารเขาปลุกแล้วก็กลับเองโดยขับรถไปรถล้มคุณยายที่บอกว่าห้ามกลับดึกนะเขาไม่เปิดประตูค่ะตีสองอะแม่ต้อทำไงดีเขาไม่เปิดประตูขี่รถวนอยู่ในไหนแล้วบ้านติดคลองอะรถรถล้มเขียวหมดเลยเนี่ย
เออ เออแล้วแม่ไม่ให้เข้าบ้านเหมือนที่พี่ตุ๊กกี้พูดแม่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 เข้าบ้านนะเข้ามาเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาแม่แม่แม่ให้เข้าบ้านอย่างเงี้ยแม่อย่างนั้นเลยเหรอ
แล้ว พอเช้ามานะคะคุณยายตื่นมาโอ้โหมึงนี่เมาสุดๆเนอะเขียว
<laughs>
เขียวรถรถไปอยู่อีกที่นึงอะรถมอไซค์อะแล้วก็แม่ต้อไม่เคยกลับ ดึกกลับแจ้งเลย
เลิศ
ตั้งแต่นั้น
ตัวมัมของจริง
ไอ้พวกเด็กๆบอกว่าแม่แม่ทำไมพูดคำว่าแจ้งอะเช้าก็เช้า
ใช่เออ แม่ทำไมพูดแจ้ง
ก็ติดน่ะ
ก็เราติดมันคนโบราณโบราณโบราณอะเนาะ
เนาะอืมก็ติดมันก็เลยสอนศัพท์ให้แม่ต้อแบบยาว
ถ้าตอนเช้าอย่างเงี้ยกลับสว่างกับกลับแจ้งอย่างเงี้ยวัยรุ่นเขาต้องพูดว่าอะไร
เช้าปะ
กลับเช้า
อืม
กลับบึ้ม
กับบึ้มอ๋อเนาะ
กลับแบบชิคกระบึ้ม
จะกลับแบบชิคกบึ้มเออศัพท์ใหม่นะเนี่ยเนาะ
เอออะไรว่าไป เออ
โอ้แล้วก็อะไรคะ
<laughs>
คือแม่ต้อใช้ชีวิตความโสดอะมันมานานมานานแล้วคือก็มีอะเนาะมีแบบเป็นแฟนอะไรกันก็มีแต่ไม่ไม่ได้มีครอบครัวใหม่ก็เนี่ยเราก็รักสนุกอยู่แล้ว
คือมีผัวเดียวผัวนั้นมาตลอดเลยที่เป็นผัวตูนเนี่ยนะ
มันก็มีค่ะมีแบบเล่นๆนะคะ
หรอ
มันต้องมีชีวิตของเรา
มีฟิลใครมาแบบเสี่ยวแบบเล่นสวาทกับแม่ไหมล่ะ
มีมันต้องมี
ยั่วๆแบบต้อครับผมรักคุณนะ
ก็มี
อุ้ย หรอเขามาจีบแม่ยังไง
อืม แม่ต้อเนี่ยคบกันอาทิตย์นึงแม่ต้อก็คือโอเคแล้วนะ
อุ้ย ไม่ต้องรอให้มันนาน
อืม อืมไม่ต้องแบบแต่ไม่เคยวันนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่ one night stand ไม่เหมือนกับลูกเรา
ถูกอันนี้รู้ได้ไงคะคือเอลี่นี่แค่แบบมองตา one night stand ได้เลย แล้วก็แม่ต้อเนี่ยคือผ่านมาก็เยอะแล้วนะจนทุกวันเนี้ยเชื่อไหมคะไม่เคยไปเอาใจผู้ชายไม่เคยแบบไม่ชอบแบบนั้นเลยแม่
เออ เพราะว่าแม่เปย์อย่างเดียวเพราะล่าสุดแม่ไปเปย์บาร์โฮสค่ะคุณแม่
อุ้ยรู้ได้ไงคะ
ก็ดูตามคุณแม่อยู่เดี๋ยวนี้แม่สเปนเน็ตอยู่บาร์โฮสนะแม่ก็ไปขยโยกตัวแบบว้าย
หนูรู้ไหมคะว่าบาร์โฮสดันทำไมแม่ต้อถึงติดใจ
มีความสุขมาก เพราะอะไร
แค่แก้วอ่ะเขาก็ถือให้แล้วค่ะ
ต้อครับอย่างนี้เหรอ
อืม
แล้วแม่ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยอย่างนี้เหรอ
หนูรู้ไหมคะว่าเอลี่มันพาแม่ต้อไป
มันพาไปเปิดโลกตรงนี้เหรอแม่
ถูกแล้วแม่ต้อใครรู้ไหมคะว่าใครไม่กลับ
ใคร
ยันเจ็ดโมงเช้าแม่ต้อค่ะ
<laughs>
ล่าสุดหมดไปสามหมื่น
แม่แต่ครึ่งแสนแล้วนะ
ก็คือเอลี่มันจ่าย
นี่ไงมันก็เลยบอกว่าแม่เป็นภาระไม่ได้ภาระว่าหามแม่หามกลับหรอกแต่มันต้องมาเปย์แม่มันเองแล้วแม่มันก็ไปเปย์ผู้ชายเปย์บาร์โฮส
ก็หนูรู้ไหมคะว่าเนี่ยมันนั่งรอบข้างแม่ต้อเลยอะ
เออมันเป็นยังไงความรู้สึกรีวิวหน่อย
คือมันดีนะคะทุกคนใครที่เหงาอะรู้สึกเหงาอะเข้าไปเลยแต่ออกมาเนี่ยเหมือนคนรวยคนนึงเลยก็เราไปเปย์เขาอะสองหมื่นสามหมื่นเงี้ยโอ้โหรู้สึกรวยเนาะ
เออ ยังไง เออ แต่ความจริงแล้วเป็นเงินของ
เป็นเงินของลูก
<laughs>
แต่มันก็มากดดันแม่ต้อนะคะว่าฉันพาเธอไปเลี้ยงตรงนั้นดีตรงนี้แล้วล่าสุดครั้งที่สองหิ้วหวี
ยังไง
ไอ้กาด
เอสการ์ด
อืม
เอสการ์ดนี่ก็คือเรื่องชื่อนะ
เรียกมาสองคนเลยคันละเนี่ย
ว้ายคือแม่ประมูลเลยแม่เอามากี่ดิ้ง
ข้างๆ คือเขาให้แม่ต้อเลือกห้าคนเนาะแต่สองคนนะแม่ต้อขอนั่งข้างๆ
เอ อแม่ชอบไทยประมาณไหนคนเขาชอบแบบว่าบางทีขาวตี๋บางทีชอบไทยไทยชอบน่ารักน่ารักชอบแบบขาวๆหน่อยแม่ชอบอะไร
ซีแพคแต่อีกคนนึงคล้ายลูกครึ่งตีหน่อย
แล้วแม่ไปทำยังไงให้เขาแบบมายั่วเย้าแม่ถึงขั้นเหน็บเหล้าไว้ที่ร่องนมเลยเหรอ
ก่อนเข้าบาร์โฮส
เออ
เฮ้ยมันเล้าใจได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันมันสามารถเด็บนมเนี่ยแล้วให้ดื่มได้ไหม
แม่ก็เลยเอายังไง
ก็ยังเหน็บงี้ไงคะ
ปึ้ง แล้วมันก็ตั้งขึ้นมาไว้อย่างนี้ได้เลยอย่างนี้เหรอ
ได้
แล้ว host ทำยังไงกับเรา
ก็ดื่มได้ค่ะ
เอาปากลงไปดื่มอย่างนี้เหรอแม่
เออมันมันมันฟินเนาะ
ว้าว ว้าวแม่
แม่ต้องไม่แปลกใจที่เอลี่มันชอบไปคือมันชอบไปอะแล้วมันแอบไปตอนหลังๆอะมันไม่เอาเราไปอะ
นั่นเพราะว่าเราเป็น
น้อยตัวแม่ปะ
ภาระค่ะ <laughs> มีแม่ไปเอสการ์ดแล้วใช่ไหมแล้วมีฝันที่ไหนที่แม่อยากไปอีกไหม
เจ็ดหกค่ะล่าสุด เขาบอกว่าอยู่ข้าง
ข้างๆเลย
ซี ดี ซี ด้วยนะคะ
ใช่อยู่เลียบด่วนไงอยู่แถวบ้านเรา
อืมเขาบอกเกย์น่ารักด้วยนะคะ
แม่
เออ
แกมันโอ้โหมันเอาใจดี
แล้วก็ยากเลยอะค่ะเรายากเลยเดี๋ยวเก็บเงินก่อนนะคะเก้งกับเกรอเลย
เออ
เตรียมเลยนะตอนช่วงแรกๆอะไม่เท่าไหร่แต่ช่วงนี้มันมันเหมือนมันคลั่งไคล้ป่ะ
<laughs> เอ้ยทำไมคือเกย์กับเก้งกับผู้ชายแท้มันไม่เหมือนกันไหมแม่
ไม่เหมือนนะผู้ชายแท้บางคนเขาก็ไม่เอาใจแต่เกย์นี่มันอ้อนป่ะ
เออ เขาเรียกเราว่าอะไรแล้วแล้วพี่
แม่ต้อ
เรียกแม่เหรอแล้วแม่อยากให้น้องเรียกอย่างอื่นไหม
อืม ไม่คือคือแม่ต้อนี่ก็เพาะแล้วนะคะ
หรอ
คือแม่ต้อในฐานะอะไรก็คือแม่ต้อไว้ก่อน
น่ารัก
เหมือนชื่อเราคือล่าสุดก็มีนะคะในไอจีก็มีทักอยู่นะ
ว้ายหมายถึงว่าทักใน
อืม
inbox เหรอแม่
ถูก
หรอเขาทักว่ายังไงบ้าง
แล้วน่ารักอะค่ะ
เขาเขาทักมาว่ายังไงบ้าง
อยากมาเป็นผู้ช่วยแม่ต้ออืมอยากมาช่วยงานแม่ต้ออะไรอย่างเงี้ยแบบแต่แม่ต้อคิดอีกแง่นึงเนาะแต่ไม่รู้ว่าเด็กก็คิดอย่างนั้นหรือเปล่า
ลอย เออแม่ว่า ว้ายก็ต้องถาม
แม่ต้อจะถามเลยว่าหนูหนูหนูอายุสิบแปดหรือยังคะ
ไม่ต้องพูดนำไปก่อนเด้อ
ไม่เวลาไลฟ์แม่ต้อก็พูดหนูอายุสิบแปดหรือยังคะ <laughs> มันมีทุกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครอายุเท่าไหร่แล้วหน้าตามันน่ารักอะ
ไม่งั้นมันมี feel คุก เออ มันเด็กสมัยนี้มันจะมันโตเร็วแล้วมันน่ารักน่ารักเหมือนกันหมด
อ่าอ่าอ่าแต่น้องบอกว่าหนูเรียนนั่นแล้วค่ะหนูฝึกงานแล้วแม่
นี่ผ่านคุกไม่เป็นไร
อืม เนาะแต่ว่าตอนที่มาชอบเกย์นี่เอลี่เริ่มรู้แล้วนะคือชอบไปเลยคนขี้อ้อนคนทำงานเก่งเงี้ยชอบไปเลย
อย่างนี้คือชอบแล้วมันก็เป็นมันจะตกหลุมที่มันเป็นเก้งหมดเลยอะไรแบบนี้เนาะใช่ไหมแม่
ถูกค่ะแล้วแบบโอ๊ยมันใช่ไหมเนี่ยฉันเป็นไปได้ยังไง ชอบเกย์
<laughs> ชอบเกย์ชอบเก้งเหรอแม่
เกย์มันน่ารักเนาะแต่เกย์เขาไม่ได้ชอบผู้หญิงไหมคะ
น่ารัก แม่ไม่ไม่เกี่ยวตอนนี้มันโลกอิสระ
ฮะ เกย์เขาชอบกระเทยแม่แม่ต้ออยากเป็นกระเทยอะ
<laughs> นี่แม่เป็นแล้วเพราะว่าแม่ไม่ได้วุสาวา
เปิง
ปึงอะไรล่ะปึ้งแล้วแม่คิดเห็นยังไงที่เราเป็น
เลย
influ แล้วลูกเราเป็น influ ที่โตมากับข้าวน้ำพริกกากหมูแต่พูดไทยคำอังกฤษคำ
อุ้ยเอลลี่มันดัดเนาะ มัน
<laughs> ไม่ได้แม่คิดเขาก็คิดกัน
มัน มันไม่รู้มันได้ใครมาแล้วแม่ต้อก็ไม่เคยมีผัวเป็นฝรั่งนะคะคือมันเก่งเนาะ
เออมันชอบของมันไปอย่างนั้นเนาะ
เออ คือมันพูดเป็นเป็นช่องทางของมันเลยอะ
เป็นต่อยหอยเลยเหรอ
ถูกค่ะ
แม่เคยสังเกตลูกไหมแบบจังหวะแรกที่แบบฮะเธอพูดอะไรอะหนู
เคยเคย
จังหวะตอนเด็กๆอะนะเธอพูดอะไรอะ
เคย แล้วพูดอะไรนะคะภาษาไทยไม่ค่อยชัดอะพูดเหมือนคนดัดจริตอะเนาะ
<laughs>
ฮะฮะบางทีมันโวยเลยนะโวยแม่ต้อว่าเอ้ยฉันพูดให้เธอทำไมเขาไม่เข้าใจสักทีแม่แบบลิ้นมันรัวเลยอะงงตัวมึงพูดชัดๆหน่อยตีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
มันก็ตะคอกใส่
เออมันบอกว่า
มันบอกว่าฉันก็พูดชัดนะคะจะให้พูดยังไงเนี่ยอย่ามาวีนนะคะว่าแม่ต้ออีกค่ะ
นี่
อืม
นี่นี่ไงล่ะ
ก็ไม่ได้วีนแต่เราฟังไม่รู้เรื่อง อืม
อืม
ก็อีกแค่มะนาวมันยังพูดไม่ชัดเลยค่ะ
มันพูดว่า
มะนาว
แม่ช่วยบอกหน่อยว่าไม่ใช่แค่คุณที่ฟังไม่รู้เรื่องฉันเป็นแม่ฉันก็ฟังไม่รู้เรื่องจ้ะ
ไม่ใช่เฉพาะแค่คุณนะคะฉันก็ฟังเอลี่ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
แม่อันนี้เรื่องของบ้านเรา มีคนที่อยู่อาศัยอยู่ในบ้านเราอีกน้องเอิ๊กน้องเอิ๊กเป็นยังไงบ้างอยู่ในชายคาหลังเดียวกัน
อุ๊ย วันนี้ก็ยังไม่เห็นเลยค่ะ อุ๊ยพูดไปนะคะเมื่อคืนนี้แม่ต้อนอนสี่ทุ่มแม่ต้อเจอสามทุ่มเออคือแบบเฮ้ยน้องเอิ๊กอาหารเขามาส่งแต่เขาบอกว่าคนสั่งชื่อภาษาอังกฤษแม่ต้อจะไม่รับอยู่แล้วนะคะภาษาอังกฤษใครคะ บอกอ๋อหนูเอง พีพี ชื่ออะไรคะพีพี
พีพี
เออเขาว่าตั้งชื่อเขาพีพี
<laughs> อะไรวะ
เขาบอกแม่ต้อว่าเป็นเป็นชื่อที่ในในอะไรของเขาเนี่ย
ในแอปที่ตั้งขึ้นมา
อ่าอะไรเนี้ย
เหมือนเขาเรียกว่าสมญานามนามแฝงของเขาว่าเขาใช้
อะไรเนี้ย
พี พี เอ เค เอ
คือ แม่ต้องงงคือมันหลายชื่อเนาะอีฟมารุอวยอะไรคาริสา
คาริสา
แล้วก็ซาซาซาอะไรของเขานี่แหละ
เออเอออะไรของเขามีหลายอย่างแม่ก็ตามไม่ทันเหมือนกัน
อืมอืม นั่นแหละ ซาลิอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมพูดถึงน้องเอิ๊กเนี่ยเวลาแต่งตัวสวยอะบอกได้ไหมว่า
เออ
คือชอบอยากชมอะแต่น้องเอิ๊กชอบพูดว่าวันนี้ลงมาสวยเนาะ คือเขาแต่งตัวสวยจริงๆนะ
แล้วเอิ๊กตอบว่า
เขาไปเขินเขาไปเขินกับพวกเพื่อนๆอะว่าไม่รู้เขาเขินหรือเปล่าเขาบอก เจ๊ต้อเขาชมว่าตัวนี้แต่งตัวสวยจังแม่ต้อก็เลยบอกว่าเขาแต่งตัวสวยจริงๆเวลาเขาแต่งตัวแต่เขาไม่แต่งตัวมันก็มาดูไม่ได้เนาะ อืมก็เลยเราก็ต้องชมค่ะ แล้วแล้วแล้วเวลา
แม่ต้อจังหวะอุบาทมาก
อ้าวเวลาแม่ต้อไลฟ์สดเขาใส่กางเกงแบบ บางทีเขาก็ไม่ใส่เสื้อลงมาเงี้ย
ฮะ
ใส่กางเกงขาสั้นอย่างเงี้ย
อย่าเพิ่งนะ ไม่ใส่เสื้อคือไม่ใส่เสื้อลงมาเลยนะ
เขาก็มีเขาก็มีช็อตนั้นเหมือนกัน อืมคนไลฟ์สดอ่ะเขาถามว่าใครลงมาแม่ต้อบอกพี่เอิ๊กลงมาขอดูหน่อยบอกไม่ได้เขาแก้เขาแก้ผ้าอยู่
เพราะว่า <laughs> เหมือนอยู่ป่าเหมือนกันนะแม่
<laughs> น้องฟุกก็เหมือนกัน
เออฟุกเป็นยังไงล่ะฟุกล่ะแม่ฟลุกกะล่อน
อย่าไปถึงตอนมอมนะคะอย่านึกถึงนะคะ
มอมเป็นยังไงตอนมอม
คือบางทีตื่นขึ้นมาก็มาก่อนนี้เนาะธรรมดาตื่นขึ้นมาก็แบบแม่ต้อ ถือกล้องมาแล้ว แม่ต้อก็มอมอยู่ นางก็มอมค่ะ จนเดี๋ยวนี้แม่ต้อมาถือกล้องสู้แล้ว แล้วเดี๋ยวนี้นางบอกว่าแม่ต้อคือแบบแต่งตัวแต่งตัวเก่ง
อืม
แล้วก็แบบว่า
เออ
ไม่มอมแล้ว เขาก็เลยแบบ เออมาที่ไรก็แม่ต้อก็แต่งตัวเงี้ย
สวยรอไว้เลยถูกป่ะแม่
อืมไม่ได้ค่ะ ฉันก็มีแฟนคลับของฉัน
นี่
<laughs> ยอมไม่ได้
ฉันเคยเป็นเหยื่อมาก่อนถูกไหมเออ
ยอมไม่ได้ค่ะ เมื่อเช้าเชื่อไหมคะว่าว่าน้องไปทำงานแต่เช้า แล้วก็คือเขาเขาเขาเข้ามาทักทายแล้วเขาบอกว่าโหวันนี้ตื่นเช้าเนาะแม่ต้อ แต่นางก็สวยแต่เช้าเลยนะคะ
นี่สู้สู้ไปเลย
อืม สู้สู้แล้วเดี๋ยวนี้เขาแบบเขางานเยอะ
อืม
เหมือนเป็นปีทองของเขาปะ
คุณฟุกคุณฟุกเขาเป็นปีทองของเขาเลย
อืมอืม ก่อนตอนอยู่ใหม่ๆนี่คือไม่ใช่ คือหน้านี่บางทียังวอกเลย
เหรอ ไม่บางทีเขาชอบแบบไฮไลท์หรือเปล่า
ไม่ใช่อะค่ะถ้าถ้าย้อนกลับไปดูคลิปตอนที่ ตอนรับเขาวันแรกเนาะ
เออ
โอ้โห น้องฟุกมันแต่งแบบวอกมาเลยนะคะ จริงๆ ถ้าย้อนไปดูฟุก
<laughs>
ถ้าย้อนไปดูคลิปอะคือเข้ามานี่แม่ต้อต้อนรับด้วยหมูกระทะเลย
เออเออ
อืมคือว่าต้อนรับคนรวย เราก็ต้องแบบเป็น
เออ
feel คนรวย ต้อนรับคนรวย
เออต้องกิน
ค่ะ อืมหน้านี่บอกเลยนะคะ
<laughs> คนรวยหน้าวอกแม
แล้ว เออเอ่อแม่ต้อก็อยาก เป็นคนรวยคนนึงเหมือนกันนะ
แม่ก็เลยเริ่มวอกอย่างเงี้ยเหรอ
เริ่มเริ่ม
<laughs> สวยวันนี้สวยแต่หนูอยากรู้ว่าตอนสวยเราเห็นกันใช่ป่ะตอนจริงๆอ่ะใครมอมสุดให้ขอสามอันดับสามอันดับความมอมอันดับสามความมอมยกให้กับ
เอลี่
โห
อันดับสามนะ
ลูกเรายังไม่มอมสุดนะ
คือมันมันตื่นขึ้นมามันก็ยังมีมีแบบล้างหน้าก่อน
อ่า
อ่า มันถึงมันถึงลงมา
มีผิวมีอะไรของเขามาอย่างนั้น
อ่า มันถึงลงมา
อันดับสองความมอม
น้องเอิกนะ
เอิร์กเนี่ยเหรอ
คือบางทีอะ
ยังไม่สุดนะ
ยังไม่สุดค่ะ
เดินปล่อยผมมาเหมือนทาซานเนี่ยนะแต่ว่ายังไม่ใช่ขออันดับหนึ่งแห่งการมอมนั่นคือ
มอมก็น้องฟุก น้องฟุก
<laughs>
มอม มอม
มอมเลยเหรอ
มอมคือมันเหมือนแม่ต้อเห็นเขาทุกวันหรือเปล่า
เออ
บางทีเขาตื่นมาเขาก็มาเลย
เลย
อืม
แม่คิดว่าเขามีการบ้วนปากไหมหรือมีอะไรไหมหรือว่ามาเลยสดสดเดิม
มีน่าจะมีนะเผลอๆยังไม่นอนด้วย แต่นางก็คนสวยคนนึงอะนึกออกไหมคะ
ๆคือพื้นเขาดีแต่แค่สภาพที่มามันเป็นยังไง
อื ม มันมอม มันมอม
<laughs>
ล่าสุดนะคะน้องเอิร์กอะไม่ต้องจะเล่าให้ฟัง ว่าคือแม่ต้อ เปิดประตูไปใช่ปะล่ะ
จ้ะ
ตอนนั้นเขาจะถ่าย เอ็ม วี ของเอแคร์
อืม
น้องเอิร์กนั่งหลับ
<laughs>
แพ้แพ้บอกว่าไม่ต้องขึ้นไปดูไปปลุกให้หน่อยดิ หนูเห็นนั่งหลับตอนแรกขึ้นไปนั่งหลับ พอตอนที่สองหน้าเขาคว่ำไป แล้วหมอนนะคะ อยู่อย่างนี้แล้วค่ะแล้วหน้าคว่ำไปอย่างนี้แล้วบนเตียงอะทำไมไม่นอนดีๆคะ
แม่ก็เห็นเอิ๊กหลับแบบหลับ นอกจากอันเนี้ยมีหลับตรงไหนอีกไหมที่แบบฮะ
มีค่ะ
ตรงไหน
คือทำงานมาเสร็จก็ข้างล่างเลย พอถึงปุ๊บ ไงแล้ว แล้ว บอกเฮ้ยอะไรเออมาหลับเร็ว เลยพูดกับเอลี่เอลี่บอกเออมันจำ มันเป็นอย่างงี้มันเหนื่อย
มันเหนื่อยเร็วมันเหนื่อยง่ายนะแม่
มันเหนื่อยมันเหนื่อยคนมันเหนื่อยอะมันก็เหนื่อยคนมันง่วงก็ง่วงหลับไปเลย
อืม แม้ว่าตอนที่เอิ๊กอะหลับอะหลับอะตอนที่ลงไปแล้วหรือว่าหลับระหว่างที่อยู่ในอากาศ
บางทีก็ถือมือถืออยู่เนี่ย
อืม
ก็หลับอย่างนี้เลย
<laughs>
แต่แม่ต้อไม่กล้าถ่ายเพราะเห็นว่าน้องแบบเออเหนื่อยมั้ง
อาจจะเหนื่อย
แต่เอลี่มีมันมีอย่างหนึ่งที่แม่ต้ออยากจะเมา
อะไร
ชอบแก้ผ้าเวลามันเมา
ว้าย
มันแก้ผ้าแล้วมันก็เดินขึ้นบนบ้านแล้วแม่ต้อห้องแม่ต้ออยู่ชั้นสองบางทีก็เห็น
เห็นของลับ
เห็นหมดแหละ ขึ้นไปอย่างนั้นแหละ
แล้วแม่ปรงสังขารไหม
แล้วข้างหลัง ก็โปงเหมือนกันก็แบบ <laughs> มันก็โปงเหมือนกัน
<laughs>
แล้วมันก็เนี่ยทิ้งเสื้อผ้าไว้ข้างล่างอ่ะ
เออ
อืมแล้วมันก็ขึ้นไปเนี่ยเปื่อยๆอย่างนั้นน่ะเป็นอะไรเป็นอะไรคะชอบโชว์
<laughs> เมาแล้วชอบโชว์มาก
เมื่อแล้วก็แบบชอบแก้ผ้าโดนรอบอ่ะดีนะที่ว่าเอาฟิล์มปิดกระจกมาก่อนเนี้ยอีพี่หวีอยู่นะเขาไม่ปิดกันนะคะ
เออ เปิดไปเลยเปิดใจ
เขาเขาเปิดเปิดกระจกใสๆอ่ะ
เออ
เขาแบบข้างบ้านนี่มองทะลุมาได้เลยนะคะ
สงสารเคยข้างบ้านเคยเดินมาพูดไหมเรื่องนี้
ไม่เคยแต่ข้างบ้านน่ารักนะคะ
เออ
น้องน่ารัก เพราะว่าหน้าตาน่ารัก
เออ
อืมแต่ข้างบ้านเนี่ย
อาสามวันเจ็ดวันแม่มีอะไรบ้างที่เข้ามาในชีวิตมีไหมเออ
สามวันเจ็ดวันนี้พาฉันไปเที่ยวบ้าง
<laughs> เพราะว่าเจ็ดสิบหกกะรัตรอฉันอยู่ถูกไหม
ถูกเชื่อไหมคะเขาไม่เอาฉันไปอ่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าแม่เป็นภาระ
เป็นภาระ
เนี่ยมึงทำแม่มึงเสียคนแล้ว พอมึงพา พอแม่เขาอยู่ดีๆมึงก็พาแม่เขาไปติดใจ พอแม่เขาติดใจ มึงบอกแม่เป็นภาระ แม่กรี๊ดหน่อย
อยากจะบ้าเนาะมันจะเคซี่ จะบอกเลยนะทุกคน
เออ
สงกรานต์ก็ไม่ได้เที่ยว
เออ
อ่ะไปผับไปบาร์ไหนก็ชวนบ้างไม่ชวน
ไม่ใช่ว่าไปกันเอง
ไม่ชวนแต่ถ้าสักวันนะอย่าให้แม่ต้อแบบ อยากไปนะคะ
เงินที่ทำมาเกี่ยวกับการเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยจะไปลงที่
เจ็ดหกแล้วนะคะ
<laughs> อ่ะช่วงหน้าไปทำเสื้อให้แม่ต้อ ขอเซ็กซี่เซ็กซี่ยั่วยั่วไปเจ็ดสิบหกกะรัตจ้า สารพัด แม่ไอตูนอ่ะมันเคยมา
ว้า
มันเคยมาเล่าในรายการมันบอกว่าก่อนที่มันน่ะ จะเกิดมาแม่ไปคบกับผู้ชายคนหนึ่งหล่อมาก
หล่อค่ะเขาตัวท็อปเลย
หรอ แต่ว่าแม่กลับไปได้กับอีกคนหนึ่งที่บ้งนิดหน่อยก็คือพ่อไอตูนทุกวันเนี้ย
ถูก
ถ้าแม่ไปได้กับคนนั้นคนหล่อมันก็ได้ออกมาสวยกว่านี้
ถูก
เรื่องมันเป็นยังไงแม่
คือแม่ต้อจะบอกว่าผู้ชายคนแรกที่ที่แม่ต้อแบบชอบเลยอ่ะ
เออ
คือเขาเป็นเป็นผู้ชายสายเปย์แต่เขามีเมียแล้ว
เอาเหรอ
แล้วเราเพิ่งอยู่มสองอะค่ะแต่พี่สาวว่าอยู่มสามแต่พี่สาวอะเขาก็ชอบอยู่กับอีกคนนึงอยู่
อืม เออ
แล้วคนเนี้ยเขามาด้วยกัน
ว้ายศึกสายเลือดเหรอเนี่ย
อีกคนเนี้ยเขามาด้วยกัน
เออเออ
แล้วเขาเขาเขามีเมียแล้วว่าแต่เขาแต่แม่ต้อก็ชอบอะแล้วเขาก็แบบว่าคือคือเขาจบ เทคนิคมานึกออกไหมคะ
หนุ่มเทคนิคผมหยิกตาคมไหม
คือหล่อเลยค่ะตาตาแบบโตแล้วก็จมูกโด่งสูง
เห็นไหมล่ะจ้ะ
คือเขาเป็นลูกกำนัน
ว้าย
ความรวยก็ระดับอะค่ะ คือเขาก็มีเงิน
ลูกพญานาหมื่นนั่นล่ะแต่เขามีเมียแล้วติดตรงนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้พ่อของไอ้ตูนมันก็ดีไหมก็น่ารัก
อืมพวกเนี้ย ก็ไม่ดีอ่ะก็ได้กันมาก็
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วนี่คือชุดที่น่ารักสดใสเอาใจเก้งเจ็ดสิบหกครับผม แม่มาเลยจ้า นี่ล่ะนี่ล่ะเอามายืนกลางแล้วหมุนหน่อยแม่
เป็นไงคะ
หมุนหน่อยจ้าว้าวน่ารักมากเห็นไหม แม่ฝากหน่อยติดตามแม่ได้ที่ช่องทางไหนบ้าง
ฝากหน่อยนะคะ ติดตามที่ช่องต้อกิฟช็อปใน TikTok นะคะ แล้วก็ในช่องของ ไอ จี ก็ต้อกิฟช็อปค่ะ
นั่นแหละจ้าฝากแม่ต้อด้วยอ่ะตรงไหนอีก
แล้วก็ คือช่องของเอลี่แบ็คโควาจะเป็นเจต้อคุกกิ้งนะคะ
เออ
จะมีให้ดูหลาย อี พี เลย
มีรายการในนั้นก็เข้าไปดูได้ว่าแม่ทำอะไรกินเนาะ
ถูกแล้วก็สปอนก็เข้าได้นะคะ
ใช
ค่ะ
่ สปอนเขาได้แต่ว่าปิงลี่ทำอะไรกินแล้วเป็นยังไง
คือน้องฟุกเข้าโรงพยาบาล
จ้ะ <laughs> แต่อร่อยมากแต่อร่อยมากหนูกินก๋วยเตี๋ยว
แต่อร่อยนะคะ อืมแม่ต้อก็กินได้
ใช่แต่ว่าเข้า
แต่อาจ <laughs> เข้าโรงพยาบาล
บาท
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ YouTube ของ
PingPong CHANNEL
PingPong Channel นะคะ ทุกคน
นี่อ่ะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะกับรายการสารพัดเพื่อนวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ